ค่ะเมื่อเดือนที่แล้วมีคำถามค้างไว้เยอะเลยท่านขา ค่ะ <laughs> แต่จริงๆแล้วต้องเอาไปในช่วงท้ายค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุญยังค้างไว้อีกเยอะ
ก็ถามตอนท้าย
แล้ว นะคะแล้วก็มีการแต่งตัวเพราะว่ามีสุภาพสตรีหลายท่าน เห็นการแต่งตัวของเด็กๆที่เกิดที่อเมริกาบางทีเขาอาจจะยังไม่ทราบว่าเขาแต่งตัวโป๊ไปหรือเปล่าคุณที่มีลูกมีหลานนะคะก็ฟังในช่วงท้ายก็แล้วกันนะคะสำหรับการแต่งตัวอย่างนั้นจะถูกผิดหรือเปล่า แต่ในวันนี้จะพูดเรื่องราวของหัวข้อการวันออกพรรษา
ขอเชิญพร
ตักบาตรเทโวตัวเปิ้ลเองยังไม่เข้าใจเลยท่านคุณเจ้าค่ะเรื่องของ เข้าพรรษาพระต้องอยู่ที่วัด3 เดือนเรียกจำวัด3 เดือนพอออกพรรษาแล้วเนี่ยค่ะท่านพระสงฆ์ทำอะไรบ้างคะ
ก็ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนที่ได้ ชมได้ฟังอยู่ทางบ้านแล้วก็ขอเจริญพรคุณเปิ้ลอนามาน การออกพรรษานี่ก็ต้องเนื่องมาด้วยการเข้าพรรษา คือการเข้าพรรษานั้นก็ เป็น เวลาที่พระสงฆ์จะอยู่จำวัดณวัดใดวัดหนึ่งเป็นเวลา3 เดือน เพื่อที่จะ ปฏิบัติธรรมที่จริงพระสงฆ์ก็ปฏิบัติธรรมอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าในสมัยก่อนที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่นั้นเนี่ย ด้วยการที่ท่านพยายามที่จะไปประกาศศาสนาตามที่ต่างๆก็จะไม่มีเวลาหยุดแต่ทีนี้มันเกี่ยวเนื่องด้วยว่าในประเทศอินเดียในสมัยนั้นเขาก็ปลูกข้าว
ค่ะ
ก็อาจจะไม่สะดวกสำหรับคนที่เขาทำการเพาะปลูกแล้วก็มีฝนตกชุก
ค่ะ
พระพุทธเจ้าก็จึงทรงมีพระบรม อนุญาตที่จะให้พระสงฆ์ทั้งหลายจำพรรษา
ค่ะ
ทีนี้เมื่อจำพรรษาแล้วก็เป็นเหตุให้ประชาชนที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ย ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมได้นำลูกมาบวชอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นก็จึงมีการเข้าพรรษา ทีนี้เมื่อเข้าพรรษาแล้ว3 เดือนนะฮะคือตั้งแต่ เดือน8จนถึงเดือน10เดือน
ค่ะ
11นะก็มีการที่จะออกพรรษาเพราะว่าเมื่อเข้าแล้วก็ต้องออกพรรษา
ค่ะ
ก็คือการเข้าจำแล้วก็ถึงเวลาก็ออกพรรษาจนพอ
ค่ะแล้วความหมายของตักบาตรเทโวอะไรนี่หนูยังไม่ค่อยเข้าใจเลยค่ะท่านทำไมต้องพอออกพรรษาเสร็จแล้วอันนี้เป็นพิธีที่ปฏิบัติยึดถือกันมาตั้งแต่ สมัยไหนอะ
คือ เรื่องการตักบาตรเทโวนั้นเนี่ย
ตักบาตรเทโว
ก็เพราะเหตุว่าหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้ธรรม
ค่ะ
แล้วก็ประกาศพระศาสนาได้6 ปีแล้วเนี่ยนะฮะ ในพรรษาที่7เนี่ยก็ทรงมาหวนระลึกถึงว่า พระมารดาของพระองค์ซึ่ง ได้สวรรคตไปแล้วก็ไปจุติที่ชั้นดุสิต
ค่ะ
นี้ก็ทรงมาพิจารณาว่าควรจะไป แสดงธรรม ก็จึงเสด็จไปที่ชั้นดาวดึงส์ ที่จริงที่ชั้นดาวดึงส์นั้นเนี่ยต่ำกว่าชั้นดุสิต ทีนี้มันก็จะเป็นประโยชน์กับบรรดาเทวดาทั้งหลายจำนวนมากเทวดาชั้นสูงนั้นเนี่ยสามารถที่จะลงมาชั้นต่ำได้
ค่ะ
แต่ว่าเทวดาชั้นต่ำไม่สามารถที่จะขึ้นไปชั้นสูงได้ พระมารดานั้นก็ จึงเสด็จลงมาที่ชั้นดุสิต แล้วก็พระพุทธเจ้าก็ทรงไปจำพรรษาทั้งพรรษาในพรรษาที่7ที่ชั้นดาวดึงส์ เพื่อจะทรงแสดงพระอภิธรรม โปรดพระมารดา
ค่ะ
นะทีนี้เมื่อครบ3 เดือนแล้วเนี่ย ก็จึงเสด็จลงมา เพื่อที่จะมาเยี่ยมประชาชนเมื่อประชาชนทั้งหลายก็ระลึกถึงว่าพระพุทธเจ้าเสด็จหายไปตั้ง3 เดือน
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จกลับลงมาเนี่ยประชาชนมีความยินดี ก็จึงมีการมาทำบุญกัน
ค่ะ
นะก็เรียกว่าตักบาตรเทโวคำว่าตักบาตรเทโวนั้นก็คือเทโวก็แปลว่าเทวโลก ที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากเทวโลก
ค่ะ
แล้วก็มาตักบาตรกัน มันมีประเพณีอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการตักบาตรเทโวก็คือการที่เราตักบาตรข้าวต้มลูกโยน เพราะเหตุว่าประชาชนจำนวนมากเนี่ย ระลึกถึงพระพุทธเจ้า
ค่ะ
ก็จึงพากันมาตักบาตรจำนวนมากก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปใกล้ได้
ค่ะ
เพราะคนจำนวนมาก
ค่ะ
ก็จึงทำข้าวต้มขึ้นแล้วก็มีหางสำหรับที่จะโยนไปใส่ในบาตรของ
หางยังไงคะท่านหางยังไงคะ
พระพุทธเจ้า คือทำข้าวต้มแล้วก็มีหางยาวๆที่จะสำหรับจับที่จะโยนได้นะ
แล้วเขามัดกับอะไรล่ะคะข้าวต้มอันเนี้ย
เขาก็ใช้ ใบตองใบ
ใบตองอ๋อ
ที่เขาทำแบบนั้น
เหมือนข้าวต้มมัดอะไรอย่างที่เรากินกันเนี่ยเหรอคะอ๋อค่ะ
ข้าวต้มมัดใช่ใช่อาจารย์พร แล้วก็เป็นข้าวต้มลูกโยนทีนี้ในวัดบางวัดที่ มีสถานที่อยู่บนภูเขา
ค่ะ
เช่นวัดสแกกังอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็จึงมีการจัดตักบาตรเทโวที่พระลงมาจากภูเขาก็ดูงดงามคล้ายๆกับลงมาจากดาวดึงส์ที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากดาวดึงส์
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์พร ก็คือในเรื่องของความที่พระพุทธเจ้าของเรานั้นเนี่ยท่านมีความกตัญญูต่อพระมารดา
ค่ะ
แล้วก็ไปแสดงธรรมที่ชั้นดาวดึงส์แล้วก็เสด็จลงมาก็จึงเป็นที่ระลึกว่ามีการตักบาตรเทโวเรื่องมันก็เป็นมาแบบนี้อาจารย์พร
อ๋อโอ้โหกว่า ก็ต้องมีหางมีอะไรโอ้โหตายแล้วอันนี้เป็นพุทธกาลเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ ตั้งแต่สมัยพุทธกาล
แล้วในปัจจุบันนี้ทำยังไงกันล่ะท่าน
อ๋อในปัจจุบันนี้ก็ยัง รักษาประเพณีอันนั้นอยู่คือบางแห่ง
อย่างที่วัดท่านทำมาเมื่อตอน
อ๋อที่จริงเราจะทำวันที่ 17 ตุลาคม
อ๋อใช่ใช่ใช่อ๋อใช่
อาจารย์พร
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าเนี่ยนะอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้า 17 ตุลาคมที่วัดสุทธาวาสเมืองริเวอร์ไซด์
ขอเจริญพรที่จริงวันออกพรรษาจริงๆก็อีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ
ค่ะแต่ทำก่อน
แต่ทำก่อนเพราะว่ามัน
ค่ะแล้วมีพิธีอะไรบ้างคะที่วัดของท่านนะคะอาทิตย์หน้า
ที่วัดก็มีการทำบุญโดยทั่วๆไปนะก็เริ่มตั้งแต่เวลา 10:30 น.
ค่ะ
ก็พระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนา ตอนช่วงเช้า
ค่ะ
และตอนบ่ายก็มีการเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ ถวายผ้าป่าเพื่อที่จะเป็นทุนในการสร้างรัตนอุโบสถศาลา
อ๋อ
นะว่าที่จริงในช่วง หลังจากที่พระสงฆ์แสดงธรรมเสร็จแล้วในช่วงเช้าเนี่ยเราก็มีการตักบาตรเทโว โดยการที่มีพระพุทธรูปยืนซึ่งได้รับการตกแต่ง
ค่ะ
ด้วยดอกไม้ด้วยเครื่องตกแต่งต่างๆก็จะ
ค่ะ
นำคือมีโยมอัญเชิญนำเหมือนจำลองเหมือนกับในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ แล้วก็พระสงฆ์ก็เดินตามแล้วก็มีญาติโยมสาธุชนมาใส่บาตรนะฮะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อแต่ไม่ได้มีโยนเข้าต้มมัดอย่างในสมัย
อ๋อไม่ได้มีโยมเยอะมากขนาดนั้นขอเ
<laughs> ท่านขา
จริญพรครับ
แล้วก็ญาติโยมต้องทำอะไรในวันนั้นบ้างอะคะนอกจากจะต้องไปตักบาตร
คือญาติโยมก็เตรียม พวกของแห้งพวกอาหารแห้งไปใส่บาตรนะฮะเพราะพระสงฆ์ก็จะได้เก็บไว้ใช้ประโยชน์ได้นานพอสมควร
ค่ะ แล้วจำเป็นที่ต้องของแห้งอย่างเดียวเหรอท่านแล้ว
ก็มี ของสดก็ได้นะฮะแต่ว่าที่บอกว่าส่วนใหญ่การตักบาตรเทโวนั้นเนี่ยเขาก็จะใช้ของแห้งเพราะว่า จะได้เก็บไว้
อ๋อไม่เหมือนกับตักบาตรในวันธรรมดา
ใช้ต่อไป ก็เหมือนการตักบาตรทั่วๆไปแต่ว่าที่เขาตักบาตรด้วยของแห้งเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยพอหลังจากนั้นแล้วหลังจากออกพรรษาแล้วบางทีโยมก็มีภารกิจในการที่จะไป ต่างบ้านต่างเมืองหรือไปทำที่นู่นที่นี่ก็เลยมาถวายของแห้งเอาไว้แต่ว่าที่นี่ก็อาจจะไม่จำเป็นนักนี่ก็เราก็สามารถที่จะรักษาประเพณีเหล่านั้นได้เพื่อ
อ๋อ อ๋อค่ะ
มีของแห้งบางอย่าง
แล้วทำเหมือนในสมัยโบราณไหมคะท่านคล้ายๆไหมคะ
ก็มันก็จำลองมาจากสมัยโบราณ
คุณก็ไปดูกันได้นะคะในวันอาทิตย์หน้าที่17ตุลาคมตั้งแต่9โมงเช้าที่วัดสุทธาวาสเมืองริเวอร์ไซด์
ขอเชิญพร
ลุงเจ้าค่ะ เบิ้ลอยากทราบว่าผลบุญที่ได้อานิสงส์ใช่ไหมคะเรียกอานิสงส์ใช่ไหมคะจากการที่ได้ทำบุญในวันออกพรรษาตักบาตรเทโวเนี่ยค่ะ
ที่จริง การทำบุญในการออกพรรษาตักบาตรเทโวนั้นเนี่ย ก็คงมีอานิสงส์อยู่หลายประการด้วยกัน
ค่ะ
ทีนี้มันมีประเพณีสำคัญที่ซ้อนอยู่กับในเรื่องของการ ออกพรรษา
ค่ะ
การออกพรรษานั้นเนี่ยพระสงฆ์ท่านก็จะมีการปวารณา
ค่ะ
การปวารณานั้นก็คือการเปิดโอกาสให้มีการว่ากล่าวตักเตือนได้ เพราะว่าในการที่เราอยู่ด้วยกันมาตั้ง3 เดือน 4 เดือนนั้นเนี่ย ก็อาจจะมีความ ไม่พออกพอใจด้วยคำพูดด้วยความคิดด้วยอะไร
พระมีทะเลาะกันด้วยเหรอคะท่าน
ก็เป็น ไม่ใช่หมายถึงว่าเผื่อไว้นะฮะอาจจะมีได้เพราะการอยู่ร่วมกันนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะ
อ๋อ แล้วจริงๆมีไหมคะท่าน
ก็มีบ้างก็เป็นธรรมดาเป็นธรรมดาของคนที่อยู่ด้วยกันนะฮะ
เอาแล้วไม่บาปเหรอคะพระ
อ๋อทีนี้วิธีการที่พระพุทธเจ้าได้ทรง สอนพระสงฆ์ให้ทำเนี่ยก็คือมีการปวารณา
ค่ะ
การปวารณานั้นก็คือการเปิดโอกาสว่าถ้าหากว่ามีความสงสัย ด้วย อะไรก็ตามหรือว่าด้วยคำพูดด้วยการกระทำอะไรเหล่านี้เนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ขอให้บอกได้เพื่อที่จะได้มีการปรับปรุงอะไรแบบนั้นก็เป็นวิธีการของพระอริยะ
อ๋อ
แล้วก็ วิธีการเหล่านี้เนี่ยญาติโยมก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้ว่า ถ้าหากว่าเรา เปิดโอกาสให้มี การบอกว่าเราผิดพลาดอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีในการที่จะช่วยกัน แนะนำเนี่ยเพื่อความงดงามยิ่งยิ่งขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นความงดงามของเรื่องการ ปวารณา
ค่ะ
ทีนี้ บางทีเราก็จะเข้าใจ ผิดพลาดเหมือนกันว่า ในการปวารณานั้นว่าที่จริงก็คือวันขึ้น15ค่ำเดือน 11แต่ว่าวันออกพรรษาจริงๆเนี่ยคือวันแรม1ค่ำเดือน11หลังจากนั้น1วันคือหลังจากที่เราปวารณาแล้ว1วัน
ค่ะ
ดังนั้นก็คงจะ ต้องให้ชัดเจนว่า วันที่ว่าเราปวารณาออกพรรษาเนี่ยจริงๆต้องอีกวันหนึ่งถึงจะเป็นวันออกพรรษา
ค่ะ
นะฮะแล้วก็โดยทั่วไปถ้าหากว่าเป็นที่เมืองไทยเนี่ยเขาก็จะ ตักบาตรเทโวกันในวันแรม1ค่ำ
เขาทำตรงเลยใช่ไหมคะ
ทำตรงเลย
อ๋อแต่ทางถ้าอเมริกา
ถ้าอเมริกานี่เราก็คงจะทำตรงยากบางครั้งถ้ามันไม่ตรงกับวันอาทิตย์นะฮะ
ที่นี่
ทีนี้เมืองไทยนี่เขาก็เป็นวันหยุดราชการเราก็สามารถที่จะทำได้เต็มที่
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะฮะ แต่ว่าจะทำวันตรงหรือไม่ตรงก็ตามถ้าเรามีความศรัทธาในพระรัตนตรัยแล้วก็ปฏิบัติเหมาะสมถูกต้องมันก็เป็นบุญกุศลเช่นเดียวกันเจริญพร
ค่ะ ก็เรียนให้คุณผู้ชมทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันที่ 17 ตุลาคมค่ะที่วัดสุทธาวาสเมืองริเวอร์ไซด์สำหรับการตักบาตรเทโวถ้าคุณยังไม่เคยเห็นพิธีอย่างนี้ตัวมันเองก็ยังไม่เคยเห็นเลยทีนี้หลังจากที่มีกิจกรรม อะไรบ้างคะท่านในวันออกพรรษาอะไรเนี่ย
ในวัน
แล้วจะมีประเพณีต่อๆมาไหมคะเกี่ยวเนื่องกันไหมคะ
ออกพรรษานั้นเนี่ยนอกจากจะมีการ ตักบาตรเทโว
ค่ะ
อย่างที่ได้อธิบายไปให้ฟังนิดหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เราก็คงจะต้องมานึกถึงว่าจุดที่เกิดขึ้นของเรื่องการตักบาตรเทโวนั้น เป็นเรื่องของการที่พระพุทธเจ้าท่านทรง มีความกตัญญูต่อพระมารดา
ค่ะ
ในการที่ได้ไปแสดงธรรมโดยเฉพาะยิ่งพระอภิธรรมโปรดพระมารดา
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างสำคัญของชาวพุทธเราหรือว่าชาวที่นับถืออย่างอื่นที่มองเห็นว่าเป็นคุณประโยชน์ในการที่เราจะระลึกถึงคุณของ คุณพ่อคุณแม่เรา แล้วก็เราก็ไป แสดงธรรมหรือว่าไปตอบแทนบางอย่างบางประการก็เป็นความงดงามดังนั้นตรงนี้ก็จึงมีความสำคัญที่อยู่เบื้องหลังของการตักบาตรเทโว
ค่ะ ค่ะ
ในการที่ได้ทรงเสด็จไปแสดงธรรมแก่พระมารดาแล้วเราก็นำมาใช้ในการ ปรับปรุงบริหารชีวิตของเรายิ่งยิ่งขึ้นนะครับเจริญพร
ค่ะ แล้วทีนี้งานต่อมาหลังจากที่ออกพรรษาแล้วมันก็จะเห็นทุกๆวัดเนี่ยทั้งเมืองไทยกับที่สหรัฐอเมริกาก็จะมีการทอดกฐิน
คือการทอดกฐินนั้นเนี่ย
อันนี้จะมีความสำคัญไหมคะ
ก็มีความเกี่ยวเนื่องมาจากการที่พระสงฆ์ จำพรรษาร่วมกันในวัดใดวัดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
โดยหลักก็จะบอกว่าพระสงฆ์ที่จำพรรษาร่วมกันใน วัดใดวัดหนึ่งนั้นจำนวน5รูป
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ หลังจากที่ออกพรรษาแล้วจำนวน1เดือนก็เป็นช่วงเวลาที่เฉพาะที่ มีการทอดกฐินได้นะฮะก็เป็นผลเกี่ยวเนื่องมาจากการที่พระสงฆ์จำพรรษาร่วมกันนะฮะจะทอด
ค่ะ ค่ะ